ค่ะสวัสดีพี่น้องมื้อนี้พามาสูบปลา สูบปลาในสา เพราะว่าจักสิเหลือบ่เหลือปลาก็ได้ เพราะว่าปล่อยไว้ก็หลายหลายก็อยู่ก็กินนี่ล่ะวางเฮ็ดไร่เฮ็ดนา แต่ว่าบัดนี้จักสิเหลือบ่เหลือไหมพี่น้องไปเบิ่ง พี่น้อง เบิ่งน้ำดูพุ่นน้ำก็ยังหลายอยู่ ยัง สิได้บ่ได้มาเบิ่งนำกันเด้อบาดนี้ แต่มาเบิ่งตอน ตอนน้ำบกพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเบิ่ง
ยังบ่ปลาเจ้ายายล่า
แค่ว่าแล้วจักสิได้บ่ได้เออบ่ได้มาเบิ่งจักเทื่อ
บ่ได้มาเบิ่งจักเที่ย มันมันเจ้าของเขาเอาไปกินเบิดแล้วบ่
<laughs> น้องยายป่วยแล้ว ก็พากันงมจะยายบ่ได้มาสนใจบาดนี้มาเบิ่งคือจังบ่ อันนี้มุกเงียบจิ้มชิมอยู่พี่น้องโอ้ เอาแต่มาเบิ่งตอน เก็บอีกที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย คนมามาไปทาปลาอยู่พุ่นเขากำลังยกปลาไปอันถือปลาไป อัน ดิ้นยาบยาบก็สิแม่นปลาน้อยละพี่น้องปลาใหญ่ก็ดี บ่เท่าใดดอกมีแต่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนปลาในปลานิ่นปลาคอสิได้เหลือบ่บุ หรือว่ามันหนีก็บ่จัก พุ่นน่ะเบิ่งดูพุ่นน่ะ คนเก็บหลาย ไอ้ลากก็เลยบ่ลงพี่น้อง บ่ลงน้ำ <laughs> เพราะอื่นแต่ผู้เก็บหน้าบ้านพี่น้องผู้ใดก็อยาก มาจับปลาจับหยังซอยกันซอยงานซอยการไม่โทษไง เขา
บ่ได้บ่ได้บอก เพิ่นเขาเจ้าหนีเขาเจ้าก็มาส่องเบิ่งติ
เออบ่ได้บอกไผแต่ว่าฮอดยามเขาเจ้ากำลังย่อยๆมา
อืม
จักน้องจักนุ่งจักลูกจักหลาน เบิ่ง น้องเป่ามันเล่น <laughs> ของมากเล็กน้อ มีปลาบ่น้อ
แหมเมื่อพี่ตรงเนี้ยครับ
ปลาใน เออ เอ้ามันมาอยู่ละมากเลย
มาเข้าไปใจถังเลยมาไป
มาเขาไปใช้ถัง อยู่ดอก เอาไปใช้ถัง เออ ไปหยิบใช้ถังอันนั้นเลย
อ่ะอันนี้
เออ
ร้านเจ้าเนาะ
ปลาในท้อง
บนป่าทับทิมบ่
บ่เอามาปล่อยอยู่ได้หรอบ่เหลือ ปลาทับทิมบ่เหลือจักโตปลาใหญ่กินเบิด
มา
ครับ
เวลาหยุดหยุดตรงไหน
กดที่เดิมไงครับ
ไม่เวลาหยุดพักเฉยๆ
หยุดพักมันไม่มีหยุดพักเลยกด กดหยุดเลยแล้วค่อยถ่ายใหม่
โอเค
เออ โอ้โอ้นั่นนั่นมันปลา
อ๋อ
มันเหมือนปลาทอง
เบิดเอาด่างมาใส่มันบ่เข้ามันไง ปลาใหญ่ปลาตะเพียนปลาสูตร
เออรุ่นแรกนี่เนี่ยเนาะ
เออปลาสูตรไงโอ้ เออพุ่น ตัวแดงๆไม่แม่มา
แล้วเหรอ
นั่น
โอเคได้ล่ะ
มามาร์คมาร์ค เอามาโชว์ก่อน
ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ
เดี๋ยวหยิบหยิบตัวขึ้นมาโชว์ก่อนตัวหนึ่งตัวใหญ่ๆนะ เดี๋ยวจะหาว่า ยายลาไม่มีปลา ยกขึ้น
<laughs> ล่วง
มาย่างเปล่าทางเขาเนี่ย ทางนั้น
แม่มึงนี่เสาไฟเลย
ตัน
แม่แม่แม่
ตันเดี๋ยว
ไปเลย
ตัน เออ
ได้นี่
ตันแห้ง
โอ้ปลาในยังหลายตัวอยู่เนาะ
ตันปั๊ม แห้งบ่แห้งไหนมันตันปั๊มหมดหมดเลย เจ็บไม่เจ็บยังสัตว์ เอาไปให้ เอาไปย้ายก่อนไปเอาไปย้ายก่อนไปไป ไป
ครับโซ่ ยกโซ่ก่อน
ฮะ เออโย่ โย่ขึ้นไหม
เจ้าที่
เออ ไข่ได้ดิ คิดว่าไข่ เพราะว่าป่านานี่ป่าไข่ เออ คนอีกตัวนึง
แห้งอยู่ มันนั่นตัน มันมีเศษไม้เศษอะไรมาตัน อากาศเขาอะไรเจ้าเลย อากาศเขาอะไร อากาศเขาอะไรยังอากาศเขา
เอาหน้าเขาเป็น แล้วหัวกระโหลกลอยขึ้นมา
ปลาอีสบบ่เห็นบ่ ปลามันเป็นแบบนี้ว่ะ
ป่าใน แม่ไปนะลงมาค่ะแม่ ป่าใน
เหลือสองสามตัว
เข้าไปเอาตัวนี้ ปากกันนั่นไป
โอ้เยี่ยมเยี่ยม
ถ้าปลาได้อยาทายเอาคน
<laughs>
ไอ้เนี่ย
เอาเอาโอเคโอเค
เออ
จับยัง เอาพอ
กุ้งก็มีติ
กุ้งอะไรนะกุ้งอะไรเขาก็กั้นไว้กุ้งหลายๆน่ะ
เออกุ้งก็มีแต่
เขาเลยกั้นผาแยงไว้ว่ากุ้งหลาย
เดี๋ยวหอยลงเลยลูก
แม่กวาดปลาลง
นี่นี่น้ำหนาออกก่อน
นั่นเบิดมาสิ
แค่น้ำออก
ฮะ
แค่น้ำ ปลาคอตัวใหญ่ๆน่ะคือสิบ่เหลือดอกเนาะ
มันมีอยู่
นี่
ป่านี่เขาเสือ ป่าให้เขาปั๊มเลย ขาดหมูนึง ฮะหมูนึงมันขาด
เดี๋ยวล่ะ
เออหมูนึงมันขาด
เดี๋ยวล่ะ
เขาปั๊มมันมาป่าที่เดิน
เดี๋ยวล่ะ เจ้าบ่ลงน้ำบ่
บ่ บ่ลง
เดินไปรอบเขาปั๊ม
มันมีคนลงหลายแล้ว ไม่บ่ลง ลงบ่ได้ เล็บ เจ็บ ใจผมสิลงเสียน่ะ เห็น เดี๋ยวแม่สิลง ใจผมเห็นน้ำสิเบิดแล้วสิลง
ขาดทางนึงก็เลย ปั๊มขาดทางนั้นมันจะกูทางเดียวอยู่
เอาเจ้า สูบปลานี่ไปใช้งานหยังบ่ฮึสูบ
ไปงานบุญ
กินซื่อ
บุญอันจาก หายาย
ๆยายยายบ่ร้องติ
เออยายบ่ร้อง้
โอ
เฮ็ดงานบุญแจกหาแม่
เออมื้อใดล่ะงานบุญเพิ่น
แม่บ่ร้องมากมาก
มื้อใดมื้อใดงานแท้ๆ
มื้อวันยี่สิบห้าห่อข้าวต้ม ยี่สิบหกมื้อโฮม
อืม อืม
ยี่สิบเจ็ดเอาอันอาทิตย์ละเขาทาด
เออๆๆโอ้ๆๆ
เออ ก็เลยน้องนุ่งลูกหลานมาซอยกัน แตกเงาเงา
อืม เออ
กินข้าวปลา กับมะฮุง คุณเป่าไปบ่ได้ลงคลิปได้นี่ลูกคลิปอัน
เวียดเดียวเห็นบ่บ่ปีนเลย
เออ ลงคลิปยกขึ้นทีเดียวปลาช่อน
เออปลาช่อนกำลังกำลังกินพอดีเลยกำลัง
โอ้มันอ้วนอยู่มันอ้วนอยู่ อ้วนอยู่
เลี้ยงปลาดุกหลายเลยอ้อเลี้ยงปลาดุกหลายมันบ่มีปลาดุก นั่นเป่าเป่า อยู่บ้านไปปล่อยหลายถุงไปเอาเมียไปยังไงบ่เห็นปลาดุกจักเที่ย ไปยังไง มันออกบ่ออกนะตาสั้นๆ
อยู่นี่ปลาดุกหลายอยู่เดะที่แรกเสียดกินเบิดแล้วแต่ดำนาพู้น
นั่นแหละ เป่า นั่นอยู่หม่องไม้ขี้ดีถ้าต้นนานั่นน่ะมันหมุนอยู่หั่นเมื่อกี้นี่ปลาดุกก็ได้บุ
เข้าไปบ้านมันท่าน
นั่นละมองดำๆนั่นมองไม้ดำๆที่นั่น
นั่นละ อยู่หันละ
โลละ โลละแต่โลละร้อยแปดสิบบ่เหี่ยง
นั่นละอยู่หันละ
นั่นแหละนั่นเล่นออกมา นั่นลายต้นนานละนั่นละ
บ่แม่นอย่าไปเล็กน้อยอย่าแปลงพุ่นอ่ะ
อยู่หัวเขาเดี๋ยวมันดีดออกมาแล้ว
ถึงอันอย่าแปลงพุ่นน้อยด้วยอย่าแปลงพุ่นตั้งที่ตะวันตกน้อยด้วยยังพุ่นละ มันได้ขึ้นได้ปลาดุกกัน
นี่นี่ มีอยู่
มีปลาคอบ่
เดี๋ยวเป่าได้มั้งหั่น พุ่น
อ่าแม่เนี่ยจะไปเว้ายังมีปลาดุกว่าลงมานะย่านนั่นนี่
คือว่า ได้ปนมันเป็นมันมันแค่ปน คือว่ามันจะเรียกตัว
ปนเนาะ
ได้ปนอยู่ว่านี่แม่
เอาเปมัน
ว่าสิเปมานอนเบิ่งปลา
ถามว่าปลาคอได้บ่ได้ปนอยู่ว่านี่แม่
ไอ้เจ้าแก้วนี่ละ
โอ้ยคือเป็นแนวนั้น
ได้หลายหรอกเนี่ยเนี่ย
เอาตุ้งเอาย้อนมัน เอาฟ้องไปมั้ย
ตัวอยู่หันมาท่านได้ได้ด้วยนะถึง
จับเนี่ยใส่ถุงไป
เก่ง
ปลาเก่งเนี่ยนะ
เก่งได้มันยากเลยเก่ง
ปลาเก่งนี่ตัวใหญ่
คนแล้วแดง เบิ่ง
มองมา
เท่ใส่
เทเลย
คือบ่วิ่งนี่ไปครับ
ครับ ไหน
มีปลาซิวบ่มา
เขาว่า
ได้ยังนี่ปลา
ปลาช่อนใหญ่กับปลาหมอใหญ่
มาถึงมาปลากุ้งหลาย
ป้าแมวมันพอเอาคือบ่ได้กุ้ง
เขามาเก็บกุ้ง มากุ้งนี่ตัวไงกุ้งหลายแต่บางทีว่า บางทีว่ากุ้งหลาย
เยอะ เอากุ้งมาปล่อยนี่ล่ะ
จับปลาค่อยใหญ่โชว์ใกล้ๆสิลูก
ฮะ
ปลาค่อยใหญ่โชว์ใกล้ๆสิ
อาจจะล้าง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อปลา
ลองนี่เบิ้ลละตีมาก
ครับผม
ก็บอกลองทางอันนั้นนะ
ทางไหนครับ
เงิน
ไม่ใช่ปลาข้อสิไม่ใช่ปลากั้งสิ
ปลาข้อเอาใจตั้งหากเปียงลูก
นี่
ได้ตัวบักง่าย
สองกิโลหนึ่งตั้งซอยสองร้อย
มันแดดหรือมันห่มล่ะบางนั้นนะ
มันตายหมดแล้วดิมันลงพื้นแล้ว
มันตายเบิดต้น
เออมันตายหมดแล้ว
แต่ว่ามันขึ้นจากน้ำตายเลยเนาะป่าน
อืมป่านี่มันบ่
แม่นมันใจซอตัว
มันบ่เข้มแข็งมันอยู่ในยุคนี้บ่ได้
เป็นรุ่นใหม่ตัวปลารุ่นใหม่ใจซอรุ่นใหม่ใจซอเด็กน้อยรุ่นใหม่ใจซอ
บ่ใจซอเด้อเขาสู่เพื่อประชาธิปไตยสุดยอด
เอาไปที่ใจเนาะพระเจ้าเป็นมีเจ้าของคือบ่สูง
ใจดีสิ
ปลาตะเพียน ปลาช่อนน่ะไม่มีเลย
ได้สมีก็ถือว่า โอเคอยู่ดอกดีก็บ่ได้
ตัวแดงๆนี่เฮ็ดน้ำขนมเส้นได้ป่ะนี่
บัวเหลือกลาง
ที่ โอ้
กลางกลางกลาง
ได้หลายโลตัวนี่
เออ ได้อยู่ด้วยเนาะ
มันมีของไงมาใส่เนาะ ของไงคือตะกี้
ลาบได้หลายอยู่ลาบได้ หลายแพ็คอยู่ ไปกินลาบ
ปลาเด็ดเดียว
คนต่างทายคน แล้วผู้หนึ่งก็ทาย TikTok ผู้หนึ่งก็ทาย YouTube เอา นี่
ถ่ายอ่างคนดิ
อัน ว่างานเขาใส่ด่าง
มันหาโมเมนต์นี่ยากมาก
ว่าง เขาใส่ด่างมันจิรุ่นนี้เนาะมันค่อยจิติดแต่พอ
มันหาโมเมนต์รุ่นนี้ยากมาก รุ่นที่จะได้มาหาจับปูจับปลานี่
ปลาตะเพียนใหญ่ เอานี่แหละ ผลงานที่สะสะบักใหญ่ๆได้ นี่แหละ
สิเฮ็ดจั่งใดล่ะไว้ล่ะนี่
สิคั่ว
เมื่อวานไอ้ปุ๋ยมันลงไอ้ไข่มดแดง
ไว้ทะลาบ
เต็มถังหนึ่ง
อืมคั่วลาบ
ลงติ๊กตอก
ไข่มดแดงเขามีเรือบ่ล่ะนี่
ไข่มดแดงเป็นแย่ไข่มดแดง
นี่
สิได้พอใส่แกงหน่อไม้บ่
ใส่ลาบเห็ดลาบอ้าวบาทนี่ ลาบคั่วลาบเท่านั้นแล้ว
อยู่นี่เด้ปลาสลิด
มา คั่วลาบ คือมีตังค์ล่ะมันสิบ่ได้ให้ ผู้ใดละขี้เอามันแดดได้ยายจะ
โพนหมองมันหอมมา
อุ่นเนาะ
พี่เทิงโน้นพี่
โน่นใส่อีก
มันบ่ได้ดอก
อืม
มันแฉะ เปีย
เออเออนั่นละดีแล้วเออ
อืมร่มเย็นพร้อม ได้ปลามาแล้วก็สิมาคั่วไว้พี่น้องมาเนี่ย คั่วไว้ถ้าเฮ็ดมือ ว่าสิเฮ็ดห่อข้าวต้มมือห่อข้าวต้มที่ปลา เปียมาเบิ่งดูเปียปลาที่ได้ ได้หลายเปีย คั่วไว้ นี่ก็ นี่พี่น้องก่อนเด้อจ้ามือบุญสิทายพี่น้องเบิ่งอีกมืออีกเที่ยนึงแต่ว่ามือนี้ ยายลากกำลังสิ พวกป่ากำลังอันนี้คลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะจ้าสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายล่าในด้วยค่ะบ๊ายบาย